ตำแหน่งต่อไปของคุณคืออะไรคะ และต้องทำอย่างไรถึงจะได้มา ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจว่าจะตอบอย่างไรดี มาหาแนวทางที่จะทำให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยกันค่ะ สมัยที่เรียนจบมาใหม่ๆค่ะ ก็ไปทำงานในบริษัทยาในตำแหน่งที่เรียกว่า Medical Representative ถ้าพูดภาษาไทยก็คือตำแหน่งผู้แทนขายยานั่นเองค่ะ ทำไปสักพักหนึ่งก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ ตอนนั้นพอได้รู้ข่าวก็ โห รู้สึกว่าพี่คนนี้เขาเก่งจังเลยอะอยากเป็นอย่างพี่ ก็เลยไปคุยกับพี่เขาค่ะ ไปถามว่าพี่คะตำแหน่งผู้จัดการผลิตภัณฑ์เนี่ยทำอะไรบ้างเหรอคะ พี่เขาก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าอ๋อ ก็ดูแลผลิตภัณฑ์หรือยาที่ได้รับมอบหมายมาจากบริษัท จากนั้นก็ถามว่าแล้วต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ ถึงจะได้ พี่เขาก็บอกว่าตำแหน่งเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนกับผู้แทนขายยานะ เพราะฉะนั้นเป็นเภสัชอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ ก็จะต้องมีความรู้ทางด้าน MBA เพราะจะต้องใช้เรื่องการบริหารการตลาดการจัดการมาใช้ในการทำงาน แล้วก็ฟังMBA ต้องไปเรียนต่อ MBA จากนั้นก็ถามพี่เขาต่อค่ะว่าแล้วต้องมีคุณสมบัติอื่นๆอะไรอีกคะ พี่ก็ยิ้มและตอบว่าอ๋อก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เข้ากันกับใครๆได้ เพราะว่างานเนี้ยมันต้องติดต่อกับหลายฝ่าย และที่สำคัญคือผลงานในปัจจุบันของเราก็ต้องดีด้วย เพื่อบริษัทจะได้มั่นใจว่าเราสามารถทำงานในตำแหน่งใหม่ได้ดี จากนั้นเมื่อฟังพี่เขาแล้วก็มุ่งมั่นเลยค่ะ เราต้องไปเรียน MBA ก็ไปเสิร์ชหาเลยค่ะว่ามีที่ไหนที่ดีที่เหมาะสมกับเรา เพราะว่าเราจะต้องทำงานด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งค่ะ บริษัทก็มีการประกาศว่าจะรับตำแหน่งผู้จัดการผลิตภัณฑ์ โดยจะให้โอกาสคนในองค์กรก่อน ยกเว้นแต่ว่าไม่มีใครที่เหมาะสมก็จะประกาศรับคนข้างนอก แหมก็เราเตรียมความพร้อมมาค่ะ MBA ก็เรียน มนุษยสัมพันธ์ก็ดีกับทุกคนเลย ไม่เคยมีปัญหากับใครหนำซ้ำผลงานที่ทำอยู่ก็ทำได้ดี ดังนั้นเมื่อถึงเวลาก็ไปสมัครแล้วก็ได้รับคัดเลือกค่ะ ในตำแหน่งผู้จัดการผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่อายุเพียง 26 เองนะคะ ตอนนี้เรามาสรุปหาวิธีการที่ทำให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยกันค่ะ เริ่มต้นเลยก็ต้องรู้ว่าตำแหน่งที่เราอยากได้คืออะไร เพราะถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งว่าเราอยากทำอะไร เราก็จะไม่รู้ว่าคุณสมบัติของงานนั้นเป็นอย่างไรและต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เมื่อเราทราบแล้วว่าตำแหน่งงานที่เราอยากได้คืออะไร เราก็ไปศึกษาหาข้อมูลของตำแหน่งนั้นค่ะ ซึ่งมันก็มีเปิดเผยอยู่มากมายนะจากในองค์กรของเรา หรือจะไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีค่ะ ก็ไปคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์โดยตรงแบบเรื่องที่ได้เล่ามาค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าคุณสมบัติของงานนั้นคืออะไรบ้าง ก็พัฒนาตัวเองเติมเต็มค่ะ ถ้าต้องไปเรียนต่อก็ต้องไปเรียนต่อ หรือในเรื่องอื่นๆที่เขาบอกว่าต้องมีผลงานดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี เราก็ต้องทำตัวตามนั้นค่ะ เพื่อให้เราเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับงานที่เขากำลังจะเปิดรอรับเราค่ะ และนั่นก็คือแนวทางที่เราควรจะเตรียมตัวไว้เพื่อทำให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ณ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานในตำแหน่งใด คุณพอจะทราบคำตอบหรือยังคะว่าตำแหน่งถัดไปของคุณคืออะไร แล้วต้องเตรียมตัวอย่างไรถึงจะได้ตำแหน่งนั้น ตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพในวันที่คุณได้รับตำแหน่งที่คุณต้องการ โดยเริ่มต้นคุณรู้แล้วว่าตำแหน่งที่คุณอยากได้คืออะไร แล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูล หาคุณสมบัติของตำแหน่งนั้น พร้อมกับพัฒนาเติมเต็มตัวเองไปเรื่อยๆตามลำดับขั้น จนมีความพร้อมที่จะได้รับตำแหน่งนั้น เมื่อคุณสัมผัสภาพและเห็นตัวเองแล้วในตำแหน่งที่คุณต้องการ ก็ไปทำความฝันให้เป็นจริงเลยค่ะ เพราะถ้าคุณเห็นได้ คุณก็เป็นได้